สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคลิป random คลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า คุณในสายตาบุคคลรอบข้างเป็นอย่างไรณตอนนี้เวลานี้นะคะเป็นพลังงานรวมนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะ เรามาตรวจสอบนะคะลัคนาราศีของคุณนะ ว่ามีชาวลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิป random คลิปนี้นะคะพลังงานของคุณจะตรงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟนะคะ เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธ ธาตุน้ำ มาราศีเมษนะราศี สิงห์ เมษสิงห์ธนูนะคะซักซิเทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ จิมินายราศีมิถุนนะจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส ลิบราราศีตุลธาตุลม วิโก้ราศีกันธาตุดินนะคะ แล้วก็โทรัสราศีพฤษภ ชาวธาตุดิน ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะเป็นวันที่เกิดนะคะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ได้มีเลข1เลข2เลข3เลข6เลข7เลข9เลข15 17แล้วก็18นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ยลัคนาราศีของคุณนะวันที่เกิดของคุณ อักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณนะคะ ตัว D dog ตัว J ตัว Z C นะคะ ตัว B bird นก S โซ่ O X H house บ้าน I T L แล้วก็ P นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย อักษรย่อ ชื่อจริงชื่อเล่นของคุณนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ เราใช้ไพ่ Oracle ไพ่ The Angel ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ บอกตัวตนของคุณไว้ว่า Peacock release your standard นะคะ บอกให้คุณเนี่ย จงนะพัฒนาศักยภาพของตัวคุณเอง สร้างมาตรฐานที่โดดเด่นในตัวคุณ นะพัฒนาความรู้ความสามารถของคุณน่ะนะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต Dream Believe in your dream นะคะ จงเชื่อในความฝันนะคะ ความฝันนี้ไม่ใช่ว่าเรานอนหลับแล้วเราฝันนะ แต่จงเชื่อมั่นในความฝันในสิ่งที่คุณอยากเป็นอยากทำในอนาคต นะคะ เหมือนกับว่าเชื่อในสิ่งที่คุณอยากเป็นอยากได้ อยากเด่นอยากดีอยากดังในอนาคต Memory cherish memory of love one นะคะ เป็นพลังงานของ ความต้องการของตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ความรู้สึกอะนะความคิดความรู้สึก ที่มันเหมือนกับมีความจดจำนะคะ เรื่องราวในอดีตนะคะ อาจจะเป็นความจำเกี่ยวกับอดีตอันเยาว์วัยของคุณ หรือว่าความจำเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะ อยู่ใน Memory ที่คุณบันทึกไว้แล้ว ว่าจะให้นะคะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ตลอดไป หรือว่าให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆนะคะเก็บไว้เนาะอะไรที่มันไม่ดีเราก็ไม่ต้องเก็บไง นะคะ Sincerity express your sincerity นะคะเป็นพลังงานของความอยากได้นะคะตัณหาราคะต่างๆ ความต้องการต่างๆนะคะถ้าอยากได้อะไร นะคะ เราต้องอยากได้ในสิ่งที่มันสมเหตุสมผล นะในสิ่งที่มันจะเป็นได้ ในสิ่งที่มันสามารถที่จะหยิบจับได้ นะคะ ต้องอยากได้ในสิ่งที่คุณมีความรู้มีความสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ความต้องการตรงนี้ นะคะ Opportunity knock go for it นะคะ เป็นในเรื่องของเมื่อคุณพบเจอโอกาสดีๆนะจงอย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไป จงไขว่คว้ามันเอาไว้นะคะ อย่าปล่อยให้เสียเวลาไปกับเรื่องอื่นสิ่งอื่น หรือว่านะปัญหาที่มันรบกวนใจคุณอะอย่าให้มันเข้ามาทำให้เป้าหมายในชีวิตของคุณมันเปลี่ยนไปหรือว่านะคะไปโฟกัสผิดนั่นเองเนาะเรามาดูนะคะว่า เรื่องราวของคุณนะคะ คุณในสายตาบุคคลรอบข้าง พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โดยที่แบบว่าบุคคลรอบข้าง คุณกับเขาอาจจะไม่รู้จักกันเลยนะคะ คุยกันเพียงแค่ผิวเผินหรือว่าเป็นเพื่อนข้างบ้านนะรู้จักกันไม่สนิทกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรในสายตาของเขา พลังงานของคุณ เด็กถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ที่อาจจะอายุมากหรือว่าอายุไม่มากอะแต่รู้สึกว่าคือก็ไม่ได้แก่มาก แต่เป็นวัยที่แบบเหมือนยังละอ่อนอยู่เลยอะหรือว่าเป็นคนหน้าเด็กก็ได้นะคะ เป็นคนหน้าเด็กที่มีในเรื่องของความมุมานะนะความอุตสาหะ ความพยายามนะคะ ในการที่ อาจจะเป็นคน ชอบเด็กก็ได้นะ หรือว่าทำตัวนิสัยเป็นเด็กอะแต่ว่าคือ มีความรับผิดชอบสูงก็ได้นะคะ หรือว่าตัวตนของคุณคือแบบเหมือน มีอาชีพการงานที่มั่นคงละนะคะแต่ว่ายังแบบชอบเล่นกับเด็กชอบทำตัวเหมือนเด็กหรือว่านะมีลูกนะมีลูกน้อยก็เลยต้องทำนิสัยเหมือนลูกน้อยนะเป็นเพื่อนกับลูกน้อยก็ได้ นะคะคือมันเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่มีอายุมากแล้วอะแต่คือ เก็บความรู้สึกนะเศร้าใจเสียใจไว้ในใจนะคือมันมีความทุกข์อยู่ แต่ไม่แสดงออกให้คนอื่นเห็นนะแสดงออกแต่ความสดใสความร่าเริง นะคะ คือมันเหมือนกับว่าพลังงานที่คนอื่นเขามองมาว่า คุณพยายามที่จะให้คนอื่นมองว่าชีวิตครอบครัวของคุณอะมีความสุขดี นะแต่จริงๆแล้วนะคะคุณปิดบังความทุกข์อะไรบางอย่างไว้ในใจอะนะคะปัญหาเรื่องลูกปัญหาภาระนะเกี่ยวกับลูกปัญหาคุณสามีนะคะมันเก็บไว้ในใจคุณปิดกั้นความรู้สึกนะคะไม่ให้ใครมารับรู้ว่าคุณมีความทุกข์เรื่องครอบครัวมีความทุกข์เรื่องสามี นะคะจริงๆแล้วคือแบบสายตาของคุณนะอาจจะเหมือนเศร้าหมองหรือว่าคิดแต่เรื่องงาน นะคะแล้วคิดแต่เรื่องลูกจริงๆแล้วคืออยากจะพูดอะเกี่ยวกับเรื่องสามีเรื่องครอบครัวให้คนอื่นเขา ได้ยินนะหรือว่าคุณอยากจะคุยกับแม่ของคุณครอบครัวของคุณเรื่องสามีนะที่ไปมีกิ๊กอะไรเงี้ยแต่คุณพูดไม่ได้ไงคุณก็พยายามที่จะรักษาความเป็นครอบครัวนะคะให้คนอื่นเขาได้เห็นว่าสามีของคุณยังรักคุณและลูกอยู่นะคะไม่ได้แบบไปมีอื่นไม่ได้ไปมีกิ๊กอะไรเลยนะคุณยังมีความสุขดีนะแต่หัวใจของคุณมันบอกว่า คุณน่ะอยากจะเป่าประกาศให้คนอื่นรู้เลย ว่าชีวิตครอบครัวของคุณน่ะไม่มีความสุขอย่างที่คนอื่นเขาเห็น นะคะประมาณนี้เลยอะ พลังงานของคุณคือแบบปิดบังเรื่องราวอะไรบางอย่างไว้ในใจแต่คืออยากเล่ามากๆแต่เล่าไม่ได้ค่ะ เนาะเรามาดูซิว่าพลังงานของคุณโดดเด่นเรื่องอะไรนะคะคนอื่นมองมาในความรู้ความสามารถนะของคุณความเก่งความฉลาดของคุณเนี่ยโดดเด่นเรื่องอะไรเอ่ย หลายเรื่องเลยเนาะ ตัวคุณก็เหมือนมีทุกอย่างนะคะมีในเรื่องของความฝัน ความฝันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่ต้องการครอบครัว นะคะสามีที่ดีครอบครัวที่มีความสุขนะคะแล้วก็รู้สึกว่า คือมันเป็นความรู้สึกของตัวคุณที่เหมือนกับ มีสามีเพื่อที่จะเชิดหน้าชูตาวงตระกูลว่าครอบครัวของฉันเนี่ยมีสามีรับราชการนะมีสามีที่แบบตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตนะแต่ว่านะในความเป็นจริงแล้วสามีของคุณนะคะที่รับราชการหรือว่าทำงานข้าราชการเนี่ยคือเขาอะไม่ได้อยู่กับคุณไง เขาคือเหมือนกับเดินทางบ่อย นะไปโน่นมานี่บ่อยแล้วก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวไม่ได้ดูแลครอบครัวไม่ได้ทำหน้าที่สามีที่ดีเลย ซึ่งมันไม่เหมือนกับสายตาคนอื่นที่มองมาว่าคุณสามีของคุณเนี่ยคือมีความรับผิดชอบนะคะแต่เหมือนกับว่าเขาก็เป็นสามีแหละเขาก็ดูแลครอบครัวแหละนะแต่ให้ในส่วนที่เขาเหมือน ไม่ได้ให้อ่ะนะคะคือคุณมีความทุกข์ใจหรือว่าไม่สบายใจมากเลยกับเรื่องสามีนี่แหละนะคะเรื่องความรับผิดชอบครอบครัวนี่แหละคุณมีบ้านคุณมีทรัพย์สินเงินทอง ส่วนใหญ่อะจะเป็นเหมือนทรัพย์สินเงินทองของคุณซะส่วนใหญ่ หรือว่านะคือรายจ่ายทั้งหมดอะอาจจะเป็นคุณซะส่วนใหญ่ คุณไม่มีความปลื้มอกปลื้มใจยินดีกับสามีคุณเลยอะนะคะคือสามีไม่ได้มีความที่แสดงออกถึงความเป็นสุภาพบุรุษนะเป็นคุณพ่อที่ดีเลยนะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มามันเหมือนกับไอ้นี่ก็ฉันจ่ายไอ้นนก็ฉันจ่ายไอ้นี่ก็ฉันจ่ายนะคะค่าบ้านก็ฉันจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ฉันจ่ายค่าเทอมลูกฉันก็จ่ายนะคะประมาณนี้เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีสามีหรือเปล่าเนี่ยนะหรือว่าฉันต้องอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรยังไงนะสามีไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยอะนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า สรุปแล้วฉันเป็นสาวโสดเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือว่าอะไรนะเพราะว่าคุณยังสวยยังดูแบบยังวัยละอ่อนอะยังดูหน้าตาเด็กๆนะยังดูแบบผิวพรรณผุดผ่องนะคะในสายตาคนอื่นที่มองมานะแล้วก็มีคนมาชื่นชมมีคนมาจีบคุณด้วย โดยเฉพาะหัวหน้าที่ทำงานของคุณก็มีความชื่นชม นะถ้าแบบว่าคุณจะแบบจะมีกิ๊กหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ยคือสามารถจะทำได้เลยนะแต่ว่าคุณไม่ทำ เพราะว่าคุณมีความซื่อสัตย์ต่อนะคุณสามีนะต่อครอบครัวนะคะ เรามาดูซิว่า นะคะในเรื่องของการทำงาน นะคะในสายตาคนอื่นเนี่ยที่เขามองมาคุณทำงานเป็นยังไง นะคะการทำงานของคุณอาชีพการทำงานของคุณในสายตาของคนอื่น ทำงานหนักเนาะนะคะรับผิดชอบเยอะทำงานหนักนะคะแต่ก็พยายามที่จะไม่แสดงออกถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นะเพราะว่าภาระเพราะว่าสิ่งต่างๆนะคะมันอาจจะเหมือนกับว่าอยู่ที่คุณซะส่วนใหญ่นะคะคือจะบอกคนอื่นไม่ได้หรอกว่าฉันคือเหมือนมีภาระหน้าที่เยอะฉันเหนื่อยมันไม่ได้ไงด้วยความที่เราจะต้องนะ พยายามที่จะอดทนพยายามที่จะอ่อนโยนพยายามที่จะ แสดงออกถึงความเป็น คนที่มีความรับผิดชอบนะคะ ต่อทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวหรือว่าต่อหน้าที่การงานนะเหมือนจะโดนไหว้วานนะให้ทำโน่นทำนี่ตลอดนะคะแล้วก็โดนเพื่อนๆ นะอาจจะเหมือนกับว่าไม่ชอบด้วยก็ได้เธอไม่เห็นจะทำดีอย่างนั้นเลยเธอทำผิดพลาดนะโน่นนี่นั่นนะโดนเพื่อนต่อว่า นะโดนเพื่อนเปรียบเทียบโดนเพื่อนตินะคะตำหนิอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่เป๊ะเธอต้องไปแก้ไข โน่นนี่นั่นทุกอย่างเลยในเรื่องของการงานนะคะ ก็เลยทำให้ตัวคุณเหมือนกับ ฉันก็ทำดีที่สุดแล้วนะ ฉันก็รู้สึกว่าฉันเก่ง ฉันทำได้ขนาดนี้ก็คือมันความรู้ความสามารถของฉันได้แค่นี้จริงๆนะคะ คือโดนตำหนิติเตือนในรูปแบบของการทำงานที่อาจจะ มักที่จะชอบทำงานที่มัน ฉายเดี่ยวคนเดียวแล้วมันจะโดดเด่นนะ แต่คือพอทำงานกลุ่มเนี่ยรู้สึกว่าฉันไม่ได้ออกคะแนนเสียงเลย นะ เพื่อนๆนะแย่งกันทำงานกันหมดเลยออกคะแนนเสียงกันหมดนะ ผลงานก็เลยไม่โดดเด่นเท่าไหร่ คุณก็เลยรู้สึกว่าในเรื่องของการทำงาน ฉันมีความรู้สึกว่าฉันไม่โดดเด่น แต่ถ้าฉันได้ฉายเดี่ยวเนี่ย ฉันอาจจะโดดเด่นก็ได้นะคะ โดนเพื่อนแบบ กลบรัศมีหมดเลยนะคะ เนาะเราก็เลยไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ก็มีบางคนที่แบบ มีการที่แย่งผลงานกันนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เรามาดูนะในสายตาของเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนสนิทคนที่สนิทกับคุณอะนะคะ เพื่อนสนิทของคุณเขามองว่าคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร นะคะ ถ้าบอกว่าเพื่อนสนิทนะสนิทแบบไหนละเธอนะ สนิทอารมณ์ที่แบบว่าเป็นเพื่อนนะกุ๊กกิ๊กนะคะ เป็นเพื่อนสนิทกันแซวเล่น หัวเราะนะคะ สนิทแบบว่าถึงขนาดที่แอบรักเลยก็มี นะคะ ถ้าคุณมีเพื่อนผู้ชายที่สนิทมากๆ คนคนนี้รู้สึกว่า คือก็อยากจะเป็นแฟนเธอ อยากจะให้กำลังใจเธอ นะคะ แต่ถ้า มีความที่แบบเป็นเพื่อนผู้หญิงนะ เพื่อนผู้หญิงก็นะประมาณที่อยากจะอยู่เคียงข้างเธอ นะคะ เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนผู้ชายรู้สึกว่า คอมเมนต์ในความที่เธอมีปัญหาเรื่องครอบครัวไง ฉันน่ะ ถ้าฉันเป็นสามีของเธอนะ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจนะ เพื่อนผู้ชายก็จะบอกแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนเป็นเพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงก็บอกว่า เธออย่าไปจมปักอยู่กับผู้ชายคนนี้คนเดียวสิ เธอต้อง เปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้มีโอกาสไปพบเจอคนใหม่เนี่ย เธอยังสวย เธอยังสาวยังแซ่ ยังเต่งตึงนะ ยังอวบยังอั๋นอยู่เนี่ย เธอเป็น The Empress ขนาดเนี้ย เธอสามารถที่จะไปเปิดโอกาสให้ตัวเองมีความรักใหม่ได้นะ เธออย่าไปจมปักอยู่กับผู้ชายแบบนี้เลยนะคะ เธอสวยเลือกได้นะ เพื่อนก็จะบอกงี้นะ เพื่อนผู้หญิงเนี่ย นะ เพื่อนสนิทของคุณนะคะ เรามาดูนะคะในสายตาของ เพื่อนร่วมงานที่แบบไม่สนิทบ้างนะคะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร แบบไม่สนิทเลยนะคะ เดินโฉบกันไป เดินโฉบกันมานะ เดินสวนกันไป เดินสวนกันมาอย่างเงี้ย แต่ว่ามีโอกาสที่แบบจะคุยกันได้ เพื่อนร่วมงานนะคะ อุ้ยเก้าเหรียญเธอนะคะ เธอก็เป็นผู้หญิงเก้าเหรียญอะนะ คนที่แบบมีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย มีความสำเร็จนะคะ ดูรวย ดูสวย ดูเก่ง ดูมีบ้านนะคะ ดูมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยไม่มีความสุขนะ เหมือนเธอมีทุกอย่างเลย เธอมีสามีใช่ไหม แต่ฉันเห็นแต่เธอคนเดียวอะไปไหนมาไหนคนเดียว <laughs> นะคะ เธอทำตัวเหมือนเธอเป็นสาวโสดเลย เธอชอบไปไหนมาไหนคนเดียว เธอบอกว่าเธอแต่งงานแล้วนะคะ แต่ฉันรู้สึกว่าเธออะชอบที่จะ นะทำงานคนเดียวด้วยก็ได้ หรือว่าชอบไปเที่ยวคนเดียว นะ ประมาณนี้ คนอื่นเขามองว่าคุณเนี่ย คือเป็นพลังงานของเหมือนเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายที่โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ นะ หรือว่ามีคนเข้ามาจีบเยอะ มีคนสนใจเยอะนะ แต่ก็ไม่สนใจใครสักคน เพราะว่ามีครอบครัวอยู่นะคะ มีการแต่งงานนะคะ ก็รู้สึกว่าสังเกตว่านะที่เธอทำตัวสวยโดดเด่นนะคะโฉบเฉี่ยวไปมาเนี่ย ก็อาจจะเพราะมีปัญหากับสามีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่บอกคนอื่นไง จริงๆแล้วคือแบบอาจจะอยากจะมีแฟนใหม่หรือเปล่า อารมณ์นี้นะคะ คนอื่นก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือน คนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่ว่าทำตัวโสดนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจเลยว่าเธอเนี่ยโสดจริงปะ หรือว่าเธอแต่งงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย เธอมีสามีไหมสรุปแล้วนะ คนอื่นเขาก็สงสัยไง นะคะว่า ร่ำรวยเงินทองหน้าที่การงานดี สวยสะพรั่งนะคะ ผิวพรรณดีเปล่งปลั่ง ขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีสามีมาเดินเคียงคู่เลย ทำไมไปไหนมาไหนคนเดียวตลอดเลยนะคะ สายตาคนอื่นเนาะ สายตาหัวหน้างานนะ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงใหญ่โตกว่าคุณ นะคะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร โอ้ลึกลับนะคะ เธอคนนี้เนี่ยลึกลับซับซ้อนน่าค้นหานะคะ มีเสน่ห์นะ นะคะ มีความรู้สึกว่าดึงดูดสายตา นะ ถ้าหัวหน้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย โอ้ไพ่ The Lover ออกมาเลย สนใจคุณสิคะ มีความที่แบบสนใจ ชอบนะคะ The Lover เนี่ย เป็นพลังงานที่แบบอยากจะจีบคุณเลยแหละ อารมณ์ที่สนใจนะ ชอบคุณเลยนะ ถ้าจีบได้ ถ้าคุณบอก say yes เนี่ยนะ อารมณ์ที่แบบจะเปย์เลย อารมณ์ที่หัวหน้างานจะเปย์คุณเลยแหละนะ จีบก็จะคุยนะ นะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าหัวหน้าคุณเป็นผู้ชาย แต่ถ้าหัวหน้าของคุณเป็นผู้หญิงรู้สึกว่า ฉันรู้สึกว่าเธอก็สวยอะ แล้วก็เหมือนจะมีคนมาจีบเธอนะ เธอทำตัวแบบ friendly สนุกสนานเนี่ย สรุปแล้วเธอมีสามีหรือเปล่า หัวหน้าผู้หญิงของคุณก็จะถามแบบนี้ นะ ประมาณที่สงสัยอะ แต่ว่ารู้สึกว่าทุกคนที่ มีความที่มองมาที่คุณมองถึงความโดดเด่นในตัวคุณความเก่งความรู้ความสามารถในตัวคุณ ความที่จะเหมือนกับว่าตัวคุณสามารถดูแลตัวเองได้ในเรื่องของการเงินการงาน นะคะเหมาะสมที่เหมือนกับจะได้รับโอกาสดีๆในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งฉันว่าเธอได้ว่ะอารมณ์นี้เลยหัวหน้าของคุณจะบอกว่าเฮ้ยฉันได้ข่าวว่าเธอสอบแข่งขันใช่ไหมฉันว่าเธอติด1 ใน 10อ่ะฉันรู้สึกว่าเธอต้องได้แน่ๆอารมณ์นี้นะก็มีความชื่นชมนะ ในความเก่งความฉลาดของคุณนะคะก็มีความที่แบบชอบไงฉันเชียร์เธอนะอารมณ์นี้นะคะ เรามาดูซิว่านะคะเราต้องทำตัวยังไงเราต้องปรับปรุงตัวยังไงถ้าแบบคนอื่นเขาชื่นชมเราขนาดนี้นะคะ ในที่ทำงานนะคะมีอะไรแนะนำหรือเปล่า2ดาบนะคะ ตัวคุณเนี่ยคือเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตามความเหมาะสมตามความถูกต้องแล้วค่ะ ก็หน้าไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณคิดว่าอะไรมันเหมาะสมกับการทำงานของคุณอะไรที่มันแสดงออกไปถึงศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณแสดงออกไปเลยนะคะ สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาสามารถที่จะให้ความรู้กับคนอื่นได้สามารถจะเป็นเพื่อนที่ดีนะเป็นผู้ให้ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานได้สามารถจะแก้ไขปัญหาหรือว่าสามารถที่จะอดทนนะคะในบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันเล็กน้อยที่เข้ามากระทบจิตใจของคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะที่คอยแซะกันแน่กันแหนหรือว่าหาเรื่องหรือว่าละลานคุณเล็กน้อยเนี่ยคือมันไม่ถึงขนาดที่แบบเราต้องย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนหนีเขาไปแต่ว่าคนเหล่านั้นเป็นเหมือน เรียกว่าแรงกระตุ้นในชีวิตนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีความพยายามมากขึ้นนะถ้าเราโดดเด่นเรามีการพัฒนามากขึ้นกว่านี้ชีวิตของเราจะมั่นคงกว่านี้นะมีความ มีชื่อเสียงมากกว่านี้ฉะนั้นนะจงอดทนนะกับสิ่งที่มาเป็นบททดสอบนะในด้านของความรู้สึกเล็กน้อย นะมันเหมือนกับว่าอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตอะคือมันอยู่ไม่นานมันเป็นพลังงานลบที่แบบว่า จิบจิบนะคะมันอยู่ที่ความรู้สึกของคุณเลยว่าจะตัดสินนะให้บุคคลเหล่านี้พลังงานลบเล็กน้อยเหล่านี้ นะคะที่มามี แรงกระตุ้นในชีวิตของคุณ บางเวลาแค่นั้นนะคะคือมันอยู่ไม่นานน่ะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่มีตัวตนเนาะนะคะคนที่มาเจอคลิปนี้คือคุณไม่ได้มีเจ้ากรรมนายเวรที่แบบจองล้างจองผลาญจงเกลียดจงชังอะไรขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวเขาเบื่อเดี๋ยวเขาก็ไป นะคะเขาไม่ได้เกลียดเราเกลียด ชิงชังเราเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรให้กับเขานั่นแหละนะคะ หน้าไพ่อยากจะนำอะไรคนที่มาเจอคลิปนี้ นะคะในสิ่งที่ ไพ่บอก8ดาบ ปัญหา นะปัญหาส่วนตัวปัญหาชีวิตนะปัญหาที่มันอาจจะเราไม่สามารถที่จะแก้ไข หรือว่าคลี่คลายปัญหาคนเดียวได้นะคะแต่เรารู้สึกว่าเราก็บอกใครไม่ได้เหมือนกัน นะคะคือฉันก็จำเป็นที่จะแบบคือฉันไม่สามารถที่จะบอกกับคนอื่นได้อะ คือถ้าบอกไปนะคะมันเป็นเรื่องที่ นะทำให้ตัวคุณเนี่ย มีความรู้สึกว่าอนาคตข้างหน้าฉันไม่ปลอดภัย นะคะมันอาจจะไม่เป็นเรื่องจริงก็ได้มันแล้วคนอื่นจะไปซุบซิบนินทาได้อะไรเงี้ยนะคะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณรู้สึกนะคะมีเซนส์เนี่ย เซนส์ของความรู้สึกของคุณบอกว่าคนนี้ไม่ควรที่จะเล่าให้ฟังเลยนะมันเป็นปัญหา ครอบครัวของฉันแล้วถ้าแบบมันไม่เป็นความจริงเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปโพธนาไปเล่าไปบอกคนอื่นนะคะภัยก็จะมาถึงตัว หรือว่านะคะเป็นเรื่องของคนอื่นก็ได้ที่ไปรู้รับรู้รับฟังมาแล้วมันนะคะมันไม่มีตัวตนนะมันจับต้นชนปลายไม่ถูกมันไม่มีหลักฐานเขาแค่มาเล่าสู่คุณฟัง คุณก็ไม่จำเป็นที่จะไปเล่าให้คนอื่นฟัง นะคะคือเขาอาจจะเล่าขำๆก็ได้เรื่องของเขาอะนะคะแต่คือเราจริงจังกับชีวิตของเราแล้วเราจะไปเล่าให้คนที่ไม่น่าไว้ใจฟังมันก็ไม่ได้ฉะนั้นนะคะเวลาที่อยู่ในสังคมน่ะเราต้อง เรียกว่าหูไวตาไวนะในการที่จะคบค้าสมาคมกับเพื่อน นะคะมันมีเหตุปัจจัยที่จะบาดหมางกันได้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ลามมาถึงความมั่นคงในชีวิตปัญหาครอบครัวนะคะความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคือแบบมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครบางคนที่รู้สึกว่า โหนะคะ พลังงานลบไม่มีอารมณ์ทำงานด้วยเลยอะนะคะแล้วเราจะต้องหนีไปอยู่ที่ไหนนะฉะนั้นอะไรที่ไม่ควรที่จะทำให้มันเกิดเราก็ไม่ต้องสร้างให้มันเกิดขึ้นมานะมันอยู่ในสังคมที่รู้สึกว่า นะคะก็แบบเอาใจเขามาใส่ใจเราอะนะคะโดยเฉพาะคนที่เหมือนกับเฮ้ยเราอาจจะฟังคนนี้มาผิดก็ได้นะ นะคะหรือว่าฟังเรื่องราวของเขามาผิดแล้วเรามาเล่าต่อนึงนะแล้วเขามารู้ความจริง นะเรื่องมันมาจากเราต้นตอมันมาจากเราแล้วเราฟังมาผิดเราไปพูดผิดมันก็เกิดปัญหากับเราฉะนั้นนะคะเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่นะในรูปแบบของคุณอะนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณความมั่นคงของคุณสังคมที่คุณควรอยู่ควรที่จะเก็บนะคะ ถนอมน้ำใจไว้หรือว่ารักษามิตรภาพที่ดีไว้จะดีกว่าหรือว่าไม่สุงสิงกับใครเลยถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย นะคะแต่เชื่อว่าคุณสามารถที่จะบริหารจัดการ บุคคลสังคมรอบข้างนะคะให้ เรียกว่าสมัครสามัคคีกันได้นะคะ แต่คือพลังงานของตัวของคุณคือแบบมีปัญหาที่แบบบอกใครไม่ได้จริงๆนะ แต่ฉันจะบอกมาเลยฉันไม่มีเพื่อนสนิทนะประมาณนี้แต่ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์นะไว้ใต้คลิปได้หรือว่าทักลิงก์ทักไลน์มาดูดวงส่วนตัวได้ นะคะ ชีวิตของคุณอนาคตข้างหน้าของคุณอ่ะ ความเจริญก้าวหน้าความสุขของคุณก็ขึ้นอยู่ที่นะตัวของคุณเนี่ยแหละนะคะทำ นะใครที่แบบทำดีมันก็ต้องได้ดีอยู่แล้วนะคะ ทำไม่ดีก็ได้รับสิ่งไม่ดีกลับคืนไปนั่นแหละนะโฟกัสที่เป้าหมายของคุณเองโฟกัสที่ความสำเร็จของคุณนะคะ แสดงออกถึงศักยภาพของตัวคุณเองนะคะจะทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าคุณสามารถจะเจ็ดดาบคือเป็นคนฉลาดรู้ทันคนอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นที่จะเปิดเผยเรื่องอะไรที่ไม่ควรเปิดเผยอะนะเรื่องอะไรที่ควรจะเก็บเรื่องอะไรที่ควรจะพูดนะคะเรื่องอะไรที่ควรจะเล่าให้ใครฟังนะคะฉะนั้น คือเหมือนกับว่าเรียกว่าเป็นทางสายกลางดีกว่าในการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้นะคะ ก็สายตาบุคคลรอบข้างมองว่าคุณฉลาดนะคะรู้เท่าทันคน แต่ว่าคือทุกคนก็มีปัญหาชีวิตส่วนตัวนั่นแหละนะแต่ว่าคือ เก็บไว้ข้างในดีกว่าเนาะปัญหาชีวิตนะปัญหาครอบครัวอะไรต่างๆเป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่มาเจอเรื่องคลิปนี้นะคะเพราะว่าคุณในสายตาคนอื่นเขามองว่าคุณมีความสุขนะคะอิจฉามากๆเลย ฉะนั้นเรามาดูพลังงานนะคะ พลังงานการ์ดที่อยากจะบอกคุณ เพื่อนเยอะอ่ะเขามองว่าคุณเพื่อนเยอะด้วยนะคะ สายตาคนอื่นคุณเป็นคนโชคดีบ่อยนะคะ แล้วก็เป็นคนสุขุมนะคะอาจจะมีความที่แบบ ชอบรักสันโดษเธอเก่งอ่ะรอบรู้ด้วยนะคะเก่งทุกอย่างรู้ทุกอย่างจิตใจดีมีเมตตานะคะแล้วก็เป็นคน นะมีคนรู้จักเยอะเนาะเพื่อนเยอะมีคนรู้จักเยอะแบ่งปันมีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่นเป็นที่รักของคนอื่นนะคะฉลาดเห็นไหมเจ็ดดาบก็คือเป็นคนที่ฉลาดมากรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคนฉะนั้นต้องฉลาดคิดฉลาดทำฉลาดใช้ชีวิตกับโลกปัจจุบันนี้นะให้เท่าทันเทคโนโลยีแล้วก็วิวัฒนาการนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ